และสำหรับตอนนี้ค่ะมารีก็ได้มาอยู่กับอีกหนึ่งบูธนะคะกับ IDA ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญกันเลยมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้แนะนำตัวเองให้ทุกท่านได้รู้จักกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อพรพรรณ หอมขจรนะคะ ทำหน้าที่ในส่วนของเซลล์ของทาง IDA นะคะ
อืม
ในส่วนการให้คำปรึกษาทางด้านงานขายค่ะ
เพราะฉะนั้นขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหมคะว่า IDA คืออะไรค่ะ
ค่ะ ใน IDA ของเรานะคะ เราให้บริการทางด้านให้คำปรึกษานะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาทางด้านบริหารจัดการชื่อเสียง
อืม
และภาพลักษณ์องค์กรนะคะ
ค่ะ
ให้กับงานบริการของลูกค้าค่ะ
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่ตัวบริหารจัดการชื่อเสียง มันจะมีทางด้าน crisis management ก็คือเป็นวิกฤตนะคะ วิกฤตที่เกิดขึ้นจากบนสื่อแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram นะคะ
อืม
หรือว่า YouTube นะคะ ในตัวแพลตฟอร์มต่างๆ ที่อยู่บนสื่อโซเชียลมีเดียของลูกค้าเนี่ย เราสามารถให้บริการทางด้านเฝ้าระวังค่ะ ตลอด 24 ชั่วโมงทั้ง 7 วันนะคะ
ว้าว
แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการ monitoring นะคะ ในเรื่องของการดู share voice
อะฮะ
ในเรื่องของการให้ข้อมูลนะคะ ทางด้านวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกนะคะ เกี่ยวกับคู่แข่ง
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการ monitoring ค่ะ เรามีท่านอาจารย์ปริญญาหอมอเนกนะคะ เป็นประธานผู้บริหารนะคะ ของบริษัท IDA ของเราด้วยอะค่ะ
ค่ะโอ
แล้วก็ในส่วนของตามแพลตฟอร์มนะคะ ที่เรามีการให้ข้อมูลหรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลให้กับลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็นการวิเคราะห์ทางด้าน Crisis Management
อืม
มีการแจ้งเตือนนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงทั้ง 7 วันค่ะ
ว้าว
แล้วก็เรามีศูนย์บัญชาการนะคะ ที่ช่วยดูแลเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล Monitoring Crisis ต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนสื่อสังคมออนไลน์ให้กับลูกค้านะคะ
ค่ะ
ให้รู้เท่าทันในส่วนของเหตุการณ์ที่มีการพูดถึง หรือว่าเชื่อมโยงในธุรกิจงานการของลูกค้าค่ะ
อืม ค่ะน่าสนใจมากๆแงะแล้วถ้าอย่างนั้นในวันนี้เนื่องด้วยว่ามาออกบูธจัดงานในงาน
ค่ะ
CDIC 2022 ทั้งทีวันนี้มีเป็นตัวไฮไลท์อะไรเด็ดๆมานำเสนอกันบ้างไหมคะ
ไฮไลท์ตอนนี้นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นในเรื่องของการแนะนำบริษัทเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นบริษัทน้องใหม่ในเครือของบริษัท
อา
ACID Professional Center นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราอยู่ก่อตั้งมาเป็นปีที่
ค่ะ
5 แล้วนะคะ ซึ่ง
อืม
ในเรื่องของไฮไลท์ของเรา เรามีการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเชิงลึก บนแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ที่อยู่บน Facebook Instagram Twitter หรือแม้กระทั่งตอนนี้แพลตฟอร์มใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็คือ TikTok
อืม
เรามีการวิเคราะห์ sentiment นะคะ แล้วก็ตัว crisis ต่างๆ หรือว่าในเรื่องของการทำ engagement การวิเคราะห์กระแสเชิงบวกเชิงลบ
อา
ที่มีในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลว่ามีการพูดถึงตัวแบรนด์หรือว่าตัวบุคลากรของลูกค้าอย่างไรบ้างค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์ของในงานในวันนี้นะคะรวมถึงจริงๆแล้วเนี่ยยังมีเป็นของรางวัลอีกเยอะมากนะคะแล้วก็ยังมีเป็นพวก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
solution ต่างๆอีกเยอะมากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ทุกๆท่านถ้าหากว่ามีโอกาสมาเดินที่งาน CDIC ก็สามารถเชิญกันมาที่บูธกันได้
ได้ค่ะ มาเช็คอินได้เลยนะคะ ทั้ง LINE ทั้ง
อืม
Facebook เช็คอิน Follow กับยอด ID ของ IDA ของเราได้เลยนะคะ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญทุกๆคนนะคะใครที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็อย่าลืมมาที่บูธ IDA ได้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ